สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม Dunkkung นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไม่บอกนะครับโอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรไม่บอกนะครับ ไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ผม ดูครับดูเด็กนักเรียนนะครับ ที่เราจะไปสัมภาษณ์เขากันนะครับ ดูดูคนนะครับ ใช่ครับ เราไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ เราจะหาเหยื่อให้ได้ ไปดูกันเลยนะครับเอ่อคิดเห็นยังไงกับคุณลุงครับผม
ลุงไหนคะ
ไม่ต้องเอ่ยนามไม่ต้องเอ่ยนามนะครับ
ไม่เร็วเหมือนกันนะคะ
นะครับ
ไม่เร็วเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะลาออกได้แล้ว
ลาออกได้แล้วนะครับ
มีความคิดเห็นว่าคืออยากให้เขาออกเร็วๆค่ะคือไม่รู้เลย
อ๋อเป็นไมค์ครับ อันนี้เป็นไมค์ครับ
อ๋อ
ไม่มีความสามารถในการที่จะบริหารประเทศสักเท่าไหร่
โอ้โหตรงตรงเกินไปนะครับ
ไม่ค่อยดูแลเรื่องประเทศอะไรพวกเนี้ยอะครับ คิด
อ๋อ
ผม ผมก็ไม่ค่อย ถูก อันเนี้ยเข้าใจว่าเขากำลังบริหารอะไรเกี่ยวกับเรื่องการแบบ รักษา จะ จะแก้ไขปัญหาอะไรเกี่ยวกับพวกโควิด อะไรพวกนี้หรือเปล่า เมื่อไหร่
อ๋อโควิดใช่ไหมครับผมโอเคนะครับ ก็ รักไหมครับ คนนี้รักมากไหมครับ รักลุงไหม
ไม่ค่ะ
ไม่รักลุงเหรอครับ
ไม่ค่ะ
ไม่หมายถึงลุงคุณลุงตัวเองครับ คุณลุงคุณลุงตัวเอง
นิดนึงก็ได้ค่ะ
อ๋อเนี่ย
คืออยากให้เขาออกเร็วๆค่ะ เพราะว่าอยู่ไปก็ทำให้ประเทศมันก็แบบ มันก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆค่ะ
ใช่เหรอครับ โอเคครับ
เขาบริหารประเทศได้แบบว่าแย่มากนั่นแหละค่ะ
โอ้ แล้วอยากฝากอะไรไปถึงคุณคนนั้นหน่อยครับ
ก็อยากจะฝากว่า ออกเถอะไม่มีใครอยากให้อยู่หรอก
อ๋อโอเคครับ
เรื่อง เรื่องปัญหาเกี่ยวกับ การแจกเงินน่ะครับผม แจกเงินมาให้ประชาชน อย่างเงี้ยอะครับ
อ๋อ
อันนี้คือครอบครัวผมบางคนเขาก็ยังไม่ได้ เอ๊ย ครอบครัวผมบางคนก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับ
มีอะไรอยากฝากไปถึงคุณคนนี้ไหมครับ
หลายอย่างนะคะ แต่ว่าก็หาเลยเรื่องดีกว่าเนาะกูพูดไปดิกูพูดไปเยอะแล้วกูพูดไปดิกูพูดไปเยอะแล้ว
ก็คือผมอยากรู้ว่า เขาจะเอาเงินเนี่ยมา มาแจก มัน มาแจกประชาชนทำไม ทำไมไม่เอาไปแก้ หาวิธีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้มากกว่าอะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเงินที่เขาแจกมาให้นี่ก็อยู่ได้ ใช้ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเงินพวกนั้นที่แจกมาก็หมดแล้วอะครับ
อ๋อครับผม แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ไม่
ก็เป็นอีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับผม โอเคเอาหน่อยไหม
ไม่ค่ะ
แม่กินอะไรยังครับ
กินแล้วค่ะ
ตอนเนี้ยเขาควรที่จะอยู่ต่อหรือเปล่าครับ หรือว่าควรที่จะยังไงครับ
ผมคิดว่าเขาควรที่จะเลือกตั้งใหม่ได้แล้ว
อ๋อครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ความรู้สึกอะ
รู้สึกที่เขาอยู่มาหลายปีมาก
เมื่อไหร่จะออก
โอ้โหสุดยอด
นั่นแหละ ป้าอะไรวะโอ๊ยหล่นเลย
กินเอาเอาเอามาเดี๋ยวให้เลย
ไม่เอาไม่เอา
คำถามสุดท้ายนะครับ รักลุงไหมครับ
เอาแบบจริง ๆ หรือว่าแบบ
เอาแบบอยู่เป็นนะครับ
อยู่ อยู่เป็นก็ ก็ ก็รักอยู่
รักอยู่ รักอยู่นะครับ โอเคคนนี้รักอยู่นะครับผมเอ่อคิดเห็นยังไงกับกับลูกชิ้นนั่นนี่ครับ
ก็ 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 ก็จะกินครับ
ให้เอาไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
เอาไม่เป็นไรโอเครักลุงไหมครับ ไม่รักเหรอครับ
ไม่
โอเคครับ รักไหมครับ
รักแค่ลุงตัวเองก็พอ
โอเคครับ รักแค่ลุงตัวเองนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ให้สัมภาษณ์นะครับขอบคุณมากครับผม
ตอบโอเคค่ะ
คุณคนนี้ครับผม
เออ
อันนี้ครับไม่ครับ ไม่ครับไม่
ใช้เงินไปซื้อของที่ไม่จำเป็น
เช่นอะไรบ้างครับ
พวกเรือดำน้ำอะไรเงี้ยประประเทศไทยเราไม่ควรใช้อะค่ะ
โอ้ไม่ควรใช้เรือดำน้ำใช่ไหมครับ ควรใช้เป็นอะไรครับ ควรใช้เป็นจรวดหรือเปล่าครับหรือว่า
น้องคิดยังไงกับลุงคะ เออ พูดได้นะคะ
ได้
อืมลุงลุงตู่ลุงควรลาออกแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ไม่รู้ก็
รักรักรักไหมครับ รัก
เออ รักลุงตู่ล้อเล่น
โอเคขอบคุณมากครับผม ให้ครับเอาไหมครับเอาเราเล่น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 ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็จบรายการไปที่เรียบร้อยนะครับ กับการสัมภาษณ์นักเรียนในวันนี้นะครับ ในวัน Open House นะครับ ใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาใต้คลิปได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว
และ MVP ในคลิปนี้ก็ได้แก่น้องเสื้อม่วงคนนี้นั่นเอง